สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรสมค่ะ วันนี้ฉันจะมาสอนการใช้ Microsoft Excel นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ workbook ว่างเปล่าค่ะ เพื่อเลือกการใช้งาน Excel นะคะ ส่วนมากส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเหมือนหมดเลยค่ะ แรกๆส่วนใหญ่ก็จะเหมือนหมดหมดเลย ฟอนต์ สี รูปแบบการใช้งาน แต่จะมีข้อแตกต่างคือการประสานเซลล์อย่างนี้ค่ะ ทำให้เราพิมพ์ข้อความได้ยาวขึ้น เราสามารถกดที่เดิม อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของข้อความนะ ว่าจะอยู่ตรงไหน อย่างเช่น ภาษาเซลล์สีนี้ พิมพ์ข้อความไป แต่ให้มันอยู่ตรงกลาง อย่างนี้ค่ะ อยู่ตรงกลาง ชิดขวาล่าง ชิดซ้าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะมีแทรก แทรกก็จะเหมือนของหมดเลยนะคะ จะมีตารางรูปแบบออนไลน์ รูปร่าง แล้วก็แผนภูมิจะมีเยอะกว่า Word ค่ะ อักษรศิลป์ก็มีนะคะ แล้วจะมีสมการ สัญลักษณ์ ก็เลือก นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็จะมี หน้ากระดาษก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสูตรค่ะ สูตรก็จะมี max sum if max ก็จะคือหาค่ามากสูงสุดนะคะ อันนี้บวกทั้งหมด ค่าเฉลี่ย อันนี้เป็นเงื่อนไข อันนี้จะเป็น ใช้ของมุม ตัวอย่างนะคะ เราจะหา ค่ามากสุดก็จะคือสิบสองนะคะ เราจะหันแล้วกดแล้วก็กด ค่าน้อยที่สุดก็คือยี่สิบสาม ขอโทษนะคะเอาใหม่ ค่าน้อยสุดก็คือยี่สิบสาม เราจะอันนี้เราจะหา ค่ารวมนะคะผลรวมก็คือบวก นี่ค่ะ ส่วนมากนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะ เราใช้แค่สี่ตัวนี้ หน้าแรกแทรกเข้าโค้งกระดาษสูตร บทนะคะมันจะอยู่ที่ว่าเราสามารถทำเป็นตารางได้นะคะ นี่ค่ะ สมมติจะเป็นรายชื่อ รายการต่างๆแล้วก็จะจัดให้สวยงามได้ แล้วก็ทำเป็นเส้นตารางก็คืออันนี้นะคะเส้นขอบ นะ อันนี้ช่วยราย รายจ่าย รายรับ กำไร คงเหลือ ถ้าอ่ะอันนี้เราก็ตัดออกเลยค่ะ กดลบ นะ แทรกก็คือคือแทรก แทรกไปสักเซลล์หนึ่งนะคะมันจะแทรกให้เราหมดเลย เดี๋ยวนี้เป็นลำดับ หนึ่ง หนึ่งสอง คือเราไม่อยากพิมพ์เยอะนะคะแล้วก็ทำการครอบ แล้วก็ดึงลงอย่างนี้ ค่ะก็จะไม่ได้ให้เราเนี่ย แล้วก็ตัดให้สวย เราจะออกมีสิบสอง ตลาดมียี่สิบสี่กำไร เราก็จะใช้สูตรนะคะ ค่าเฉลี่ยก็คือ เนี่ย จากบวกก็ กด ผลรวม นี่ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเราเป็นสอนคือถ้าเรา อันนี้เราเลือกทั้ง ทั้งเซลล์เลยนะคะ นี่ก็คือเลือกทั้งคอลัมน์ อันนี้คือครอบคลุม ทั้งคอลัมน์ทั้งเซลล์เลยค่ะ แล้วก็เราจะบอกว่าถ้าคุณอยากรู้ว่า เซลล์มีหัวให้คุณ ทำ นี้นะคะแล้วกด กด Control แล้วกดลูกศรลงนะคะ มันก็จะบอกจำนวน คอลัมน์ คำนวณคำนวณเซลล์ทั้งหมดที่มีอยู่ใน Excel ค่ะ ก็หนึ่งคือหนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดสิบหกค่ะ ถ้าอยากรู้จำนวนเซลล์เขามีเท่าไหร่ ถ้าจำนวนคอลัมน์ ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ก็ กดชิปแล้วกด เนี่ย กดลูกศรไปทางซ้ายทางขวา อันนี้ก็คือวิธีการค่ะ วิธีการ คร่าวๆการใช้ Excel นะคะ ก็อีกอย่างนึงค่ะ เราสามารถพิมพ์ทุกอย่างนะคะแบบไม่ต้องทำไม่ต้องพิมพ์จริงๆก็กดสักสองตัว เลือก A B C ใส่นะคะ แล้วแค่ครอบแล้วกดแบบให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ลากลง ทำให้เราไม่ต้องพิมพ์เลยค่ะ อย่าง ได้หมดเลยค่ะ ตัวเลขก็ได้ ครอบแล้วก็ลง นะก็ตามจำนวนการเลยค่ะ ส่วนเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรแล้วก็ใช้ Word เปลี่ยนฟอนต์เราก็จะรู้หมดเหมือนกัน และนี่ก็จะเป็นการสอนใช้ Excel คร่าวๆนะคะ ซึ่ง ทั่วไปแล้วข้อมูลนี้เราก็จะรู้ รู้หมดแล้ว ค่ะ จบการ สอนใช้ Excel เรื่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ